สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมารับดูรับชมกับพระไม่มีชื่อแต่มีราคากันนะครับ จะมีอะไรบ้างไปรับดูรับชมกันครับ พระทุกองค์สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ รูปหล่อโบราณพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นรูปหล่อที่ออกที่วัดสุทัศน์ ออกในปี 2485 เป็นเนื้อทองผสม ถือว่าเป็นรูปหล่อที่มีการปลุกเสกยิ่งใหญ่ พระเกจิสงครามอินโดจีนร่วมปลุกเสกหลายท่านเลยครับ สวยๆองค์หนึ่งหลายๆพันบาทจนถึงหลักหมื่นครับ เหรียญแจกแม่ครัวรุ่นแรกหลวงพ่อนนท์วัดหนองโพ ออกในปี 2480 เป็นเหรียญที่มีลักษณะแปลกตาไม่เหมือนใคร เหรียญรุ่นแรกด้านหลังจะไม่มีขอบ แต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่น 2 จะมีขอบครับ พระกิ่งเจ็ดรอบหรือพระกิ่งพระพุทธชินสีห์ออกในปี 2499 เป็นพระกิ่งเมื่อครั้นรัชกาลที่ 9 ทรงผนวช และท่านทรงเสด็จเททองหล่อเองที่วัดบวร กิ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระกิ่งที่มงคลมาก และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ สวยๆองค์หนึ่งหลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนเลยครับ พระกิ่งคลองตะเคียนหรือวัดประดู่ทรงธรรม เป็นพระขุดหรือแตกกุเมื่อปี 2460 ที่จังหวัดอยุธยา เป็นพระเนื้อดินผสมผง คนสมัยก่อนเชื่อกันว่าพระรุ่นนี้มีประสบการณ์เหนียวและคงกระพันเป็นอย่างมากครับ พระผงมหามงคลมหาลาภ เป็นพระเนื้อผงโสรสมหาพรหม ออกที่วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ เป็นพระนาคปกสี่เหลี่ยมเนื้อผงสีขาว สวยๆองค์หนึ่งหลายๆพันบาทครับ พระสมเด็จหูบายศรีหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เป็นพระเครื่องยุคแรกของหลวงพ่อเอีย พิมพ์พวกนี้จะหายากและพบเจอน้อยครับ รุ่นนี้ที่ด้านหลังของหลวงพ่อจะมีจานและไม่มีจานครับ แต่ยังไงก็ต้องจำพิมพ์ทรงให้แม่นๆครับ พระสมเด็จนักเลงโตหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่ง พระสมเด็จรุ่นนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ร่วมปลูกเสกนะครับ ออกในปี 2505 เป็นพระเนื้อผงใบลาน เป็นพระพิมพ์เอกลักษณ์ของหลวงพ่อทาบ แต่แบบนี้หาเจอน้อยนะครับ เหรียญปกรุ่นแรกนิราศภัยครูบาขันแก้ว วัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูน เป็นเหรียญที่ออกในปี 2520 ออกพร้อมเหรียญรุ่นแรกครึ่งองค์ของท่านครับ พระผงอัฐิครูบาศรีวิชัยรุ่นแรก เป็นพระผงที่สร้างราวๆปี 2489 ไปจนถึงปี 2491 รุ่นนี้มีประสบการณ์สูง และเป็นพระที่มีการปลุกเสกยาวนานครับ คนโบราณเชื่อกันว่าห้อยรุ่นนี้แล้วเมตตาค้าขายดีเป็นเลิศครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเป้าวัดใหม่สุประดิษฐาราม เป็นพระเครื่องของจังหวัดนครปฐม เป็นพระสายเหนียว พระรุ่นนี้เชื่อว่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วร่วมปลุกเสกครับ ถือว่าเป็นพระดีที่ราคาไม่แพงครับ โอเคครับ EP นี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ถ้าผมและแอดมินนำภาพพระใครมาลงโดยไม่ได้รับขออนุญาต ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ